สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะฮะกับเปามารินนะครับ และในวันนี้นะฮะผมมาพร้อมกับตัวหูฟังรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของทางแบรนด์ Queen of Audio นั่นเองนะครับผมต้องบอกว่าในรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปของค่ายเลยก็ว่าได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยออกเป็นรุ่นที่ใช้ชื่อว่า Adonis นะครับที่แฟนๆหลายคนเนี่ยทั้งรักทั้งชอบนะครับเพราะว่าน้ำเสียงของเขาเนี่ยมีเอกลักษณ์มากนะครับทั้งหวานนุ่มนะครับรอบนี้เขาออกมาเป็นรุ่นใหม่นะครับใช้ชื่อว่า New Mojito นั่นเองนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนิดนึงก่อนนะครับที่เขาใช้คำว่า New Mojito นะครับนั่นก็เป็นเพราะว่า เมื่อประมาณปีก่อนนะครับผมทางแบรนด์เนี่ยเขาเคยปล่อยรุ่นที่ใช้ชื่อว่า Mojito มาก่อนนะครับแต่ว่าในเวลานั้นเนี่ยนะครับที่ ร้านมั่นคงเนี่ยไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายนะครับณตอนนั้นซึ่ง ทางต่างประเทศเองเนี่ยนะครับเขาก็มีการ พูดคุยกันในบอร์ดของทางญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คนในกลุ่มของเอเชียนะครับก็พูดคุยกันประมาณว่าน้ำเสียงของ Mojito เนี่ยมันฟังค่อนข้างยากนะครับมาณปัจจุบันเวลานี้ปีนี้นะครับทางแบรนด์ Queen of Audio เนี่ยเขาก็เลยทำการหยิบเอาตัว Mojito นะครับที่เป็นรุ่นท็อปของเขาเนี่ยเอามาปรับจูนใหม่นะครับให้น้ำเสียงที่มีความน่าฟังแล้วก็ฟังง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปดูตัวแพ็กเกจกันก่อนละกันนะฮะว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับมาเดี๋ยวเรามาชมกันเลยฮะ ชึบ นี่นะครับตัวแพ็กเกจของตัว Mojito นะครับก็จะมาลักษณะคล้ายๆกับในรุ่นที่เป็นเอ่อ Adonis เลยนะฮะก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแพ็กเกจแบบนี้นะฮะด้านหน้าเนี่ยก็จะมีชื่อของรุ่นบอกอยู่ชัดเจนนะครับเป็น Mojito นะฮะแล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเขาใช้ driver จำนวนหกตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าจะแบ่งเป็น ของโซเนียนเนี่ยสองตัวนะครับแล้วก็เป็นของ Knowledge อีกสี่ตัวนะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับเขาก็จะมีการระบุสเปคให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าจะเป็นชื่อรุ่น Mojito นะครับแล้วก็เป็นสีเนี่ยก็จะเป็นมีให้เลือกสองสีนะครับมีสี Premium Black แล้วก็ Premium Grey นะครับผมค่า Impedance ของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสาม โอห์มเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้เป็นไม้ Birch นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะฮะชึบนี่ ก็จะมีเป็นใบ โฆษณาของเขาเนาะแล้วก็จะมีตัวหูฟังแบบนี้นะครับโอ้โหอย่างสวยเลยนะฮะอันนี้เนี่ยจริงๆผมก็ทำการ unbox มาแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเก็บไม่เนียน <laughs> แต่ว่าสวยงามมากนะครับคือเปิดขึ้นมาเนี่ยรู้เลยว่าตัวหูฟังเนี่ยพรีเมียมมากๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันมีตัว จุกนะครับซิลิโคนนะครับมาให้สองแบบด้วยกันเหมือนเดิมนะฮะก็จะมีเป็นจุกที่เป็นแกนสีแดงนะครับแล้วก็เป็นแกนสีดำนะครับผม อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ตัวเคสของเขานะครับซึ่ง ตัวเคสเนี่ยก็จะเป็นเคสหนังนะแต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นหนังแท้หรือเปล่าขอดมก่อน น่าจะเป็นหนังแท้นะ <laughs> กลิ่นมันได้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเคสสีเทานะครับ แล้วก็ปั๊มโลโก้ของ Queen of Audio มานะครับ แล้วก็ตัวเคสนี่เป็นแบบเปิดปิดง่ายๆแบบนี้นะครับ ข้างในนะครับก็จะเจอกับตัว สายนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวแกะให้ดูก่อน ชึบ อันนี้ก็จะเป็นสาย ตัว ทองแดงเคลือบเงินนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้วแบบ ทู pin นะครับ ขนาด ศูนย์จุดเจ็ดแปด แล้วก็มาพร้อมกับตัวแจ็คที่เป็น balance สี่จุดสี่ ให้เลยในกล่องนะครับผม แล้วก็จะมีเป็นตัวสายแปลงมาให้ด้วยนะครับ สายแปลงเนี่ยก็จะเป็นตัวแปลงจาก balance สี่จุดสี่ นะครับ กลับมาเป็น สามจุดห้า นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวสายแปลงเนี่ยเขาจะใช้ตัวสายแบบเดียวกับในรุ่น Adonis เลยนะครับ เอามาทำเป็นตัวนำสัญญาณนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ข้างในเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัวจุกนะครับ ที่เป็นจุกโฟมมาให้อีกหนึ่งคู่ด้วยกันนะครับผมก็ลองปรับเปลี่ยนใช้งานดูได้นะครับ ว่าชอบ character เสียงประมาณไหน หรือว่า fitting การสวมใส่แบบไหนเนี่ยสบายกว่ากันนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ลักษณะภายนอกของตัวหูฟังกันเลยดีกว่านะฮะ นี่หยิบขึ้นมานะครับ โอ้สวยจริงๆนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับ demo ที่ผมได้มาเนี่ยมันจะเป็นสี Premium Grey นะครับผม Premium Grey นะนี่ ซึ่งตัววัสดุที่เขานำมาทำเนี่ยนะครับ ตัว Housing เนี่ยทางแบรนด์เขาก็ใช้เป็นไม้ birch นะครับ แบบเดียวกับในรุ่น Adonis นะครับ แต่ว่าไม้ birch ของ Mojito เนี่ยนะครับจะมีความพรีเมียมกว่านะฮะ ลวดลายเนี่ยจะมีความเป็นไม้สวยงามมากกว่านะครับ สังเกตจากตัว face plate สองข้างนะครับ ด้วยความที่มันเป็นไม้เนี่ยแน่นอนว่าลวดลายเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับทั้งสองข้าง รวมถึง หูฟังที่คุณผู้ชมซื้อไปนะครับ ตัวขายจริงๆตอนแกะออกมาเนี่ยลวดลายของไม้ก็จะมีความแตกต่างกันด้วยนะครับ แล้วตรง face plate เนี่ยเขาก็จะเป็นการ มีโลโก้แบรนด์นะไม่ใช่แบรนด์สิเป็นโลโก้ที่เป็นชื่อรุ่นนะครับ ก็จะเป็นตัวหนังสือสีทองแบบนี้นะครับ ตัดกันกับลายไม้ได้สวยงามมากๆนะฮะ นี่อันนี้เป็นซ็อกเก็ต ทู pin นะครับ ส่วนตัว shell ด้านในทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นเนื้อไม้นะครับที่จะมีสีที่เข้มกว่านะ จะมีสีที่เข้มกว่าตัว faceplate นะครับ ก็ดูสวยงามมากๆนะครับ คืองานไม้ของ Queen of Audio เนี่ยเป็นงานไม้ที่ดูสวยงาม แล้วก็ถือว่าพรีเมียมเลยนะครับ นี่อ่ะดูฝั่งนี้บ้างนะฮะ ฝั่งนี้เนี่ย ก็จะมีลวดลายไม่เหมือนกันนะฮะ ลองสังเกตดู แต่ว่าเป็นสีที่สวยมากนะครับ คือถ้าดูจากในรูปนะครับ คุณผู้ชมอาจจะเห็นว่าในรูปของทางแบรนด์ที่เขาลงไว้เนี่ยนะฮะ มันจะมีอีกสีหนึ่งคือ Premium Black นะครับ จริงๆเนี่ยผมอยากเห็นสีนั้นด้วยตามากกว่านะครับ เพราะว่า ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกว่าสีดำเนี่ยมันดูเข้มแล้วก็ดุดันกว่านะฮะ แต่สีนี้ก็จะเป็นแนวแบบออกแนวแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะ มันมีความเป็นแบบไม้ๆนะฮะ โอเคนะครับ ส่วนสเปคของเขานะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปตอนต้นนะครับ ว่าเขามาพร้อมกับตัว Balance Armature นะครับทั้งหมด หก ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าขับง่ายมากๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องมี headphone amp เพื่อมาช่วยเสริมแรงขับนะครับ แต่ว่าถ้าจะเอามาเสริมบุคลิกเสียงอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเอามาใช้งานคู่กันได้นะครับ แล้วก็ตัวสายของเขานะครับก็จะเป็น ทู pin นะครับ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นะครับ โดยเนื้อสายของเขาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเป็นทองแดงของฟลูคาวาด้วยนะครับ ซึ่งเป็นเกรดคุณภาพสูงทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวจะมาประกอบตัวหูฟังให้ดูนะครับ ว่าพอประกอบสายอะไรเข้าไปด้วยกันกับตัวจุกแล้วเนี่ยมันจะมีความสวยงามขนาดไหนนะฮะ เริ่มต้นกันที่เดี๋ยวใส่ตัวสายก่อนละกันนะครับ ตัวสายเนี่ยเขาก็จะมี mark บอกตำแหน่งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวที่เป็นฝั่งสีแดงเนี่ยก็คือจะเป็นข้างขวานะครับผม ก็ใส่ให้ตรง ชึบแบบนี้นะฮะ ส่วนอันที่ไม่ได้มี mark นะครับ ที่เป็นใสๆแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นข้างซ้ายนะครับ อ่า เดี๋ยวเอาตัวจุกมาใส่ โดยปกติแล้วนะครับผมตัวจุกเนี่ยถ้าคุณผู้ชมใช้จุกเดิมๆนะครับ ฟังแล้วรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจครับ ก็สามารถใช้พวก ตัวจุกของค่ายอื่นๆได้นะครับ อย่างพวก Spinfit นะครับ หรือว่าเป็น ePro นะครับผม แต่ในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะใส่เป็นจุกของเดิมๆเขาก่อนละกันนะฮะ ชึบ นี่นะครับ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็จะดูสวยงามมากๆนะครับผม โดดเด่นมากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเขาก็จะเป็นทรงแบบ ไอ อี เอ็ม นะครับ เหมือนกับตัว Adonis นั่นแหละนะครับ เป็นรูปทรงที่มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ แต่ว่าเวลาที่สวมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับ feeling ของการสวมใส่เนี่ยค่อนข้างที่จะสบายนะ อันนี้คือยึดจากตัวผมเป็นหลักนะครับ เพราะว่า ตัวรูปทรงแบบนี้เนี่ยนะครับ ปกติแล้วเนี่ยจะแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาทดลองด้วยตัวเองก่อนนะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยถ้ามีใบหูที่ค่อนข้างเล็กเนี่ยนะครับ อาจจะใส่ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยเคยได้ลองตัว Adonis นะครับ แล้วใส่ได้ไม่มีปัญหานะ ตัวนี้ก็สามารถใส่ได้เช่นเดียวกันนะ เพราะไซส์เนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันมากๆเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันที่เรื่องของเสียงกันบ้างดีกว่า ในส่วนของโทนเสียงนะครับ รุ่นนี้เนี่ยถึงแม้ตอนต้นผมจะบอกว่าเป็นตัวที่ เอาตัวท็อปคือ Mojito เดิมเนี่ยเอามาอัปเกรดเสียงใหม่นะครับ แต่ว่า รอบนี้นะครับต้องบอกเลยทาง Queen of Audio เนี่ยเขาดึงพื้นฐานเสียงของรุ่น Adonis นะครับที่แฟนๆชื่นชอบกันเนี่ยเอามาเป็นพื้นฐานนะครับของเสียงในรุ่น New Mojito นี้นะฮะ โดยโทนเสียงของเขานะครับจะมาในโทนที่มีความเป็นธรรมชาติค่อนข้างสูงเลยนะครับเนื้อเสียงของเขาเนี่ยจะมีความอิ่มหวานละมุนนะครับ แล้วก็สิ่งที่แตกต่างจากในรุ่นที่เป็น Adonis อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคือตัวนี้นะครับจะมีเวทีเสียงที่กว้างมากนะครับเสียงทางซ้ายทางขวานะครับชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยก็จะมีความไกลนะครับมีระยะห่างการเว้นช่องไฟที่ดีขึ้นตามขนาดของเวทีนะฮะตัวเบสของเขาเนี่ยจะเป็นเบสที่นุ่มแล้วก็ให้ Impact ที่ชัดนะครับเป็นเบสที่ฟังค่อนข้างสบายนะครับเน้นไปทางเพลงที่เป็นสไตล์แบบเป็นเพลงช้าบ้างนะครับเพลงเร็วแต่ว่าไม่ถึงกับเร็วจัดนะก็จะเป็นพวกสไตล์แบบป๊อปนะครับหรือว่าจะเป็นสไตล์ป๊อปร็อกอะไรแบบนี้ยังพอได้อยู่นะครับแต่ว่าถ้าเป็นแนวเมทัลหรือว่า สไตล์แบบที่เป็นพวก speed metal ทั้งหลายเนี่ยนะครับตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเนื้อเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นสไตล์แบบหวานๆนะพอไปฟังเพลงที่เป็นเพลงเร็วจัดๆแบบนั้นนะครับมันจะทำให้เสียงเนี่ยนะครับมันตอบสนองได้ไม่ทันแล้วฟังแล้วมันจะรู้สึกว่าอาจจะขาดอรรถรสในเรื่องของความคมความสดไปนะครับแต่ถ้าเป็นแนวป๊อปนะครับป๊อปร็อกหรือว่าจะเป็นอะคูสติกนะครับฟังสบายๆพวกชิ้นดนตรีที่เป็นแบบ ที่เป็นเสียงเครื่องสายนะครับตัวนี้เนี่ยจะให้เนื้อเสียงที่ฟังแล้วเพลินมากนะครับเสียงมีความกังวานนะครับให้รายละเอียดเสียงกลางที่ดี โดยเฉพาะกับเสียงร้องเนี่ยตำแหน่งเสียงร้องนะครับมันจะ forward มาด้านหน้าอยู่เล็กน้อยนะครับให้รายละเอียดของเสียงเนี่ยที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเสียงร้องที่มีความหวานนุ่มนวลนะครับฟังแล้วไม่อึดอัดนะครับผม ส่วน ย่านเสียงกลางแหลมนะครับก็จะเป็นสไตล์ที่มีความพลิ้วขึ้นนะครับให้เนื้อเสียงที่มันมีความคมชัดมากกว่าในรุ่นที่เป็น Adonis อีกระดับหนึ่งเลยนะฮะถ้าใครที่รู้สึกว่าฟังตัว Adonis มาแล้วลงตัวแล้วนะครับแต่ว่าอยากเพิ่มขนาดของเวทีให้กว้างขึ้นแล้วก็เพิ่มเสียงแหลมให้มีความพลิ้วไหวมากยิ่งขึ้นนะครับตัว New Mojito เนี่ยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับเหมาะกับการเอาไปฟังเพลงอย่างที่บอกเลยครับก็คือพวกอะคูสติกนะครับป๊อปป๊อปร็อกหรือว่าจะเป็นแนวแจ๊สอะไรแบบนี้ถือว่าลงตัวมากๆนะฮะ และแน่นอนนะครับด้วยความที่เขามาพร้อมกับตัวแจ็คที่เป็น balance สี่จุดสี่ อยู่แล้วเนี่ยนะครับเวลาที่เอาไปเชื่อมต่อกับเครื่องเล่นเพลงต่างๆเนี่ยก็ให้เรี่ยวแรงที่ดีนะครับมี dynamic ที่ออกมาได้ครบถ้วนนะครับพื้นหลังก็ค่อนข้างเงียบสงัดนะครับมี noise ที่ต่ำมากๆเวลาที่เราฟังเพลงผ่านตัวพวกแจ็ค balance ต่างๆนะฮะเราจะไม่ค่อยรู้สึกว่าเสียงมันดูรกหรือว่ามีความสากเท่าไหร่นะครับทำให้ฟังแล้วรู้สึกว่าเนื้อเสียงเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสะอาดเลยทีเดียวนะฮะ และในรุ่นนี้นะครับ New Mojito เนี่ยก็มีสินค้าเข้ามาพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมโดยจะมี demo นะครับวางอยู่ที่สาขาอมรินทร์พลาซ่านะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็สามารถแวะเข้ามาทดลองฟังได้แล้วนะครับเพราะตอนนี้ร้านเปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนสินค้าขายเนี่ยก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน้าร้านนะครับหรือว่าจะเป็นทางเว็บไซต์munkong gadget ดอท คอม นะครับแล้วก็ Shopee มั่นคง gadget ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ เอาละครับผมในคลิปนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการมาแนะนำตัวหูฟังรุ่นใหม่นะครับของทาง Queen of Audio นะครับเชื่อว่าถ้าใครที่เคยฟัง Adonis มาแล้วถูกใจนะครับตัวนี้เนี่ยฟังติดหูได้ง่ายกว่าเดิมมากๆนะฮะแล้วก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ New Mojito ตัวนี้นะครับก็ฝากหูฟังรุ่นนี้ไว้ด้วยนะครับใครที่ วันไหนที่สะดวกก็ลองแวะเข้ามาทดลองฟังดูก่อนได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านมากๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ